ชาติกลับมาเหมือนเดิมเนาะแต่จริงๆแล้วเราแค่ต้องการอยู่บนโลกนี้อย่างมีความสุขให้นานที่สุดเฉยๆอะครับเราก็เลยโอเคพอเรา
อืม
ได้ message ตรงนี้เสร็จเราก็ลองมาหาว่าอะไรที่เราจะสามารถเล่าผ่าน message ที่เราต้องการนำเสนอได้
ค่ะ
แล้วก็ search ในอินเทอร์เน็ตอะไรอย่างเงี้ยครับไปก็มาเจอกับแมลงสาบที่เราเคยเห็นแชร์ทาง social network อะไรอยู่เยอะๆ
อืมอันนี้เป็นข้อมูลเบื้องต้นแล้วที่แบบมันหาง่ายก็คือ search อินเทอร์เน็ตดูใช่ไหมคะแต่เห็นบอกว่าต้องเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่เลยเพื่อหาข้อมูลที่ถูกต้องด้วย
ครับ ใช่เพื่อมารองรับ
ไป พบใครไปหาข้อมูลยังไงบ้างคะ
มีตอนแรกเราได้รับการอนุเคราะห์จากทางมิวเซียมสยามนะครับไปให้ติดต่อกับอาจารย์ทางภาคกีฏวิทยา
ที่มอเกษตรครับ
จากมหา มเกษตรนะครับอาจารย์วีราวัน
ค่ะ ค่ะ
ก็คือ เราก็เหมือนได้รับความรู้เราเป็นเด็กสายวิทยาศาสตร์ก็จริงแต่ก็คือไม่ชอบชีวะแต่อาจารย์ก็เหมือน เสียสละมาสอนชีววิทยาเราอยู่
ค่ะ
หนึ่งคาบ
ประมาณสองเหมือนเรียนเลคเชอร์ใหม่แบบเป็นคาบสามอาจารย์2
ค่ะ
ต่อ 2อะไรแบบนี้แบบ
ค่ะ
เราก็รู้สึกโอเค
<laughs> เริ่ม
ได้แบบได้ความรู้อาจจะได้ไม่ทั้งหมดแต่เราคือสามารถได้อะไรที่เราสนใจเข้ามาเป็นข้อมูลนะครับ
เริ่มเป็น
ค่ะ
แต่ก็เรายังรู้สึกว่าโอเคมัน เรื่องด้านพฤติกรรมหรือด้านอะไรของมันอย่างเงี้ยยังไม่ชัดเจนพอเราก็เลยได้รับคำแนะนำจากอาจารย์กสินสุภาพปฐมจากกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์นะครับ
อ๋อ อืม ค่ะ
คืออันนี้ท่าน เลี้ยงแมลงสาบเพื่อจะแบบว่ากำจัดเพราะว่าท่านเป็นนักพัฒนาเกี่ยวกับยาฆ่าแมลงทางสมุนไพรอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็อาจารย์ก็ได้เล่าพฤติกรรมของมันว่ามันมีอะไรบ้างเพราะอะไรถึงมันเป็นแบบนี้อะไรเงี้ยครับ
อ๋อหลายคนอาจจะมองว่าโอ๊ยพูดถึงแมลงสาบแล้วกลัวจังเลยสกปรกหรือเปล่าเท่าที่ได้ไปหาความรู้จริงหรือเปล่าคะโอ๊ต
มันสกปรกไหมจริงๆก็ไม่ครับแต่บังเอิญว่ามันไปอยู่ในที่สกปรกครับถ้าตอนที่ไปศึกษามาเนี่ยคือไปรู้มาว่าจริงๆแล้วมันทำความสะอาดตัวเองตลอดเลยครับ
อ๋อเหรอ อย่างที่เห็นมันทำขา
ใช่ครับ
กระดุกกระดิกอย่างนี้หรือเปล่าโอ้
โดยเฉพาะหนวดมันนะครับมันจะใช้หนวดในการนำทางไปที่ต่างๆเนี่ยหนวดมัน
อ๋อเหรอคะ อืม
จะทำความสะอาดตัวเองตลอด
เหรอคะจริงๆคือไม่ได้สกปรกแต่ชอบอยู่ในที่สกปรก
ใช่ครับ
มันเหมือนมันต้องอยู่
คือมันต้องหลบซ่อนคนอย่างเงี้ยครับแล้วปรากฏว่าที่มันที่ไปหลบซ่อนเนี่ยบังเอิญสกปรก
ค่ะ อืม
เพราะคนไม่อยู่ในที่สกปรกมันก็เลยต้องไปซ่อนในที่สกปรก
ค่ะ เออค่ะ
ครับ
สำหรับคุณบอลเองเป็นยังไงบ้างคะคือตอนแรกเนี่ยมีความคิดเกี่ยวกับแมลงสาบยังไงแล้วพอมาเห็นที่น้องๆเขาหาข้อมูลแล้วเปลี่ยนมุมบ้างไหมพี่
ก็คงไม่อยากจะเข้าใกล้นะครับตอนแรกๆแต่พอแบบเราได้สัมผัสเรื่องของข้อมูลเชิงลึกมากขึ้นก็ไปเรียนรู้ไปพร้อมกับน้องนะครับในเรื่องของแมลงสาบเนี่ยเราก็รู้จักมันมากขึ้น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เริ่มก็ไม่อยากจะเข้าใกล้เหมือนเดิมนะครับแต่เราแค่รู้จักมันมากขึ้นว่าอ๋อมันมีพฤติกรรมแบบนี้นะครับมันชอบอย่างนี้มันมีลักษณะการที่จะออกไปหาอาหารแบบนี้
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็เลี่ยงได้ก็เลี่ยงนะครับตรงนี้นะครับแล้วก็
เออ
ในเรื่องของการเสริมความรู้เนี่ยซึ่งน้องเขาจะล็อกเป้าหมายเป็นหลัก
ค่ะ
โดยที่เราจะเป็นผู้สนับสนุนให้เท่านั้นนะครับโดยที่เขาจะต้องไป
อ๋อ ค่ะ
เรียนรู้จากผู้ที่มีความเชี่ยวชาญโดยเฉพาะเองครับผมตรงนี้
อืมค่ะ และเห็นที่บอกว่าความรู้บางอย่างที่เรารู้กันเนี่ยจริงๆมันก็อาจจะไม่ถูกซะทีเดียวเหรอคะ
ใช่ครับ
จริงๆแมลงสาบยังมีอะไรที่ต้องเราต้องทำความเข้าใจอีกไหมคะ
อย่างเช่นการแกล้งตายหรือเรารู้สึกแบบ
เออเออเออ
เราเคยเห็นอะไรเงี้ยแบบมันแกล้งตายมันแบบน่าจะเป็นสัตว์ที่แบบพิเศษอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วตรงนั้น
เออ
มันเป็นสัตว์ที่คือเวลาเราฉีดสารเคมีไปเหมือนจะตายแต่มันเหมือนอาการแบบเอฟเฟกต์ในการแต่สุดท้ายมันก็ตาย
อ๋อเคยเห็นว่าเหมือนเขาเหมือนหงายลงไป
ลงไปใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วก็ฟื้นขึ้นไปอีกตกลงเขาเป็นอะไรคะ
ครับแล้วสักพักขึ้นจะฟื้น
คือถ้าอย่างตอนฉีดแล้วหงายไปเหมือนเป็นอาการเหมือน
เมา
เมาอะครับเมาสารเมา
เมายา
เมายาแป๊บหนึ่งก็หายไงครับเพราะว่าเขา
ยา
โอ้
ปรับตัวอยู่ตลอดนะครับ
ค่ะ
อย่างสารเคมีที่จะกำจัดมันอย่างที่ได้คุยกับอาจารย์มาก็คือ ไม่ใช่แบบ10 ปีที่แล้วเราสามารถกำจัดแมลงสาบด้วย
ค่ะ
ยาฆ่าแมลงสูตรนี้แต่10
อืม
ปีต่อมาอย่างเงี้ยครับมันต้องพัฒนาสูตรไปเพราะว่าแมลงสาบมัน
ปรับตัวได้
สามารถปรับตัวเหมือนอาการดื้อยาอย่างเงี้ยครับ
อืมอันนี้ก็ได้เห็นการใช้ชีวิตของมันที่ว่าอยู่ยังไงอยู่ให้ง่ายอยู่ให้ฉลาดจริงๆต้องการจะสะท้อนอะไรออกมาให้กับผู้ที่ชมงานของเราคะ
ก็ หนึ่งเลยคือข้อมูลที่เรานำเสนอทั้งหมดนะครับเราไม่ได้นำเสนอในเชิงวิทยาศาสตร์นะครับเราเป็นเชิงปรัชญาเชิงการใช้ชีวิตของมันนะครับคือเราอาจจะมีการเพิ่มเสริมเติมแต่งให้มันดูรู้สึกว่า
ค่ะ อ๋อ
เข้าใจง่ายแล้วก็คือสามารถนำมาปรับใช้แต่
ค่ะ
ปัญหาที่เรายกตัวอย่างมาคือปัญหาของมนุษย์ที่เชื่อมโยงกันอย่างเงี้ยคือเราแค่ต้องการให้ เหมือนกับมนุษย์ได้ดูแล้วปัญหาที่เรายกตัวอย่างมันอาจจะไม่ตรงกับ
อืม
ชีวิตของเราที่เข้าชมหรืออะไรเงี้ยครับแต่แค่ทุกอย่างปัญหาเนี่ยเรามันสามารถแก้ไขด้วยตัวเองได้อะไรเงี้ยเราแค่ต้องการจะสะท้อนเมสเสจตรงนี้เป็นหลัก
ค่ะ อืม ค่ะก็คืออย่าเพิ่งโทษคนอื่นกลับบางทีกลับมามองที่ตัวเองมันอาจจะมีอะไรที่ผิดพลาดอยู่ที่เราใช่ไหมคะอย่างท็อปกับโอ๊ตนี่อย่างเมื่อสักครู่ที่บอกว่าอันเนี้ยอย่างคนเนี้ยก็กลัวแต่ก็มีแนวคิดที่น่าสนใจขึ้นมาอย่างนี้ใช่ไหมคะมีเปลี่ยนมุมมองไหมคะ
มองตัวเองก่อนครับ
กับแมลงสาบใช่ไหมครับ
กับแมลงสาบแล้วก็การใช้ชีวิตด้วย
ถ้ากับแมลงสาบนี่ก็ยังกลัวเหมือนเดิมแต่ก็การใช้ชีวิตเนี่ยก็อย่างแต่ก่อนก็เลือกกินมากนะครับ
ค่ะ
หลังๆนี่ก็
อันนี้เหมือนวิทยาตอนต้น
ใช่ครับ
ถือโอกาสนี้อธิบายด้วยเลยค่ะว่าคืออะไรสำหรับน้องผู้ชายที่แบบ
เหมือนกับว่าน้องเขาบอกว่าคุณแม่เขาทำอาหารให้เยอะมากเลยแต่ก็บอกว่าไม่เห็นมีอะไรกินเลยแต่ทั้งที่จริงเนี่ยมีให้กินเยอะมากเต็มโต๊ะเลยแต่เขาเลือกที่จะกินว่า
ค่ะ เออ เต็มโต๊ะเลย ค่ะ เออ
อยากกินแบบนี้มากกว่าอยากกินแบบนี้มากกว่ามันกลายเป็นว่าเขาเลือกที่จะกินเพื่ออยู่ไม่ได้เอ้ยเขาเลือกที่จะอยู่เพื่อกิน
เออ ค่ะ
ไม่ใช่กินเพื่ออยู่แต่แมลงสาบอย่างเงี้ยครับเขาเลือกที่จะกินเพื่ออยู่มากกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยเหมือนกับว่าเป็นการเปลี่ยนตัวเองบ้างก็ได้ว่าบางทีเราแค่
อื ม อืม ค่ะ
กินมื้อเนี้ยเพื่ออยู่ไป
ค่ะ
เอาชีวิตรอดดีกว่าอะไรเงี้ยครับ
อ่า ค่ะ มีไหมเห็นบอกว่า VTR ก็ทำออกมาหลายตัว
ใช่ครับ
ตัวอื่นเป็นยังไงคะโอ๊ต
ตัวอื่นถ้าเป็นเรื่องตอนย้อนไปตอนม.6
การปรับตัว
เนี่ยครับตอนที่จะเอ็นเข้าคณะอะไรเงี้ยก็จะเป็นแบบ
ค่ะ
แม่อยากให้เรียนนี่พ่ออยากให้เรียนนี่ตัวเองอยากเรียนนี้เอ๊ะจะดีไหมที่แบบตามเพื่อนหรืออะไรเงี้ยครับ
อืม อืม ค่ะ
ถ้าไปคิดย้อนกลับไปตอนนั้นก็คือ ทำไมเราไม่
ตัดสินใจไป
ปั้งไปเลยทีเดียวอะไรเงี้ยครับแต่ว่าเรียนมาจนปี3แล้วก็ถือว่าโอเคครับถูกต้องแล้วอะไรประมาณนี้
อืม อันนี้ประสบการณ์จริงเลยใช่ไหมคะอ่ะเข้าปีที่3แล้วแล้วก็กำลังจะเฟ้นหาของปีที่4ด้วยเห็นพัฒนาการยังไงของเด็กๆบ้างคะ
ใช่ครับ
ก็เก่งขึ้นทุกปีนะครับที่ผมรู้สึกได้ก็คืออย่างแต่ละปีเนี่ยจะมีข้อเด่นที่แตกต่างกัน
ค่ะ ค่ะ
ในปีที่1เนี่ยเราประกวดเนี่ยเราก็ได้น้องๆที่ชนะเลิศทำนิทรรศการเรื่องของเลขไทย ซึ่งเขาจะมีความถนัดในเรื่องของการประสานงานการค้นข้อมูลเชิงลึกในเชิงประวัติศาสตร์เพราะฉะนั้นเนี่ยกลุ่มเนี่ยก็จะเด่นในเรื่องของการ
ค่ะ
research ข้อมูล แต่ว่าในเรื่องการนำเสนอเนี่ยก็อาจจะยังไม่มากนักนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย เขาก็เลยหาวิธีสร้างให้นิทรรศการเขาเด่นก็จับกับ Facebook นำเสนอนิทรรศการนั่นของปีแรกนะครับ
ค่ะ
ปีที่2เนี่ยเราได้น้องที่มีความถนัดในเรื่องของการทำภาพยนตร์สั้น
อืม
ซึ่งน้องกลุ่มนี้เนี่ยก็ใช้ความโดดเด่นในเรื่องการนำเสนอตรงนี้เนี่ยมาใส่ในนิทรรศการเล่าเป็น
ค่ะ อ่า
เรื่องเล่านะครับชื่อนิทรรศการก็คือ Please Mind the Gap
ค่ะ
ช่องว่างระหว่างวัยคอนเซปต์ก็คือคน 3 วัย 3 ยุคที่มีความแตกต่างกัน
อืม
มีมุมคิดที่แตกต่างกันด้วยเหตุใดเนี่ยแหละครับก็คือนำมาแลกเปลี่ยน
ค่ะ
แล้วก็ในส่วนของรุ่นนี้เนี่ยก็คือเขาจะมีความถนัดในเรื่องของเทคนิคในสื่อมัลติมีเดียทำ mapping 3D นะครับกับตัวแมลงสาบแค่พูดอย่างเงี้ยก็น่าสนใจแล้ว
อ๋อ ค่ะ อ่ะ ก็น่าสนใจละอืมค่ะ
ใช่ครับ ก็เลยเป็นเขาเรียกว่าเทคนิคการนำเสนอที่พัฒนาขึ้นทุกปีนะครับตรงนี้
อ่า เบรกนี้ก็ได้เห็นแนวคิดเห็นไอเดียต่างๆแล้วนะคะแต่ขั้นตอนที่จะลงมือทำแล้วก็เล่นกับพื้นที่เพื่อให้เป็นนิทรรศการที่น่าสนใจเนี่ยก็ยังเป็นโจทย์ยากอยู่เดี๋ยวช่วงหน้ามาคุยกันต่อแล้วก็มาดูกันว่าการกระทบกระเทียบเปรียบเปยนะคะกับมนุษย์กับแมลงสาบเนี่ยมันจะทำให้เราอยู่อย่างมีความสุขได้ด้วยจริงหรือเปล่านะคะเดี๋ยวช่วงหน้าคุยกันต่อค่ะ